แจ้งทายาทของอสมที่เสียชีวิตรอบรับรองเดือนธันวาคมหกห้านะครับฌกสอสมจ่ายแล้วนะครับเงินสงเคราะห์ครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันที่สิบเก้าธันวาคมหกห้านะครับ สำหรับผู้ที่เอกสารครบนะครับ ผู้ที่เอกสารครบ จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีนะครับ ยอด ห้าแสนแปดพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด บาทครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับยอด ห้าแสนแปดพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด บาทครับ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดหกหนึ่ง นะครับ จำนวนสมาชิกที่ยังหักไม่ได้อีก ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด คนนะครับ ดังนั้นนะครับยังมีเงินที่ยังค้างอยู่ก็คือยังหักไม่ได้อีกอยู่ประมาณ สองหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด บาทสี่สิบ สตางค์ นะครับคิดเป็นร้อยละ สี่จุดสามเก้า นะครับ ซึ่งเงินจำนวนนี้นะครับ จะจ่ายภายใน เก้าสิบ วันนับจากวันจ่ายครั้งที่หนึ่งนะครับก็คือครั้งที่หนึ่งจ่ายวันที่สิบเก้าธันวาคมหกห้านะครับเงินที่เหลืออีก สองหมื่นสามพัน กว่าบาทนะครับก็นับไปภายใน เก้าสิบ วันนี้ทางฌกสอสมก็จะรีบดำเนินการเก็บเรียกเก็บ แล้วก็ ดำเนินการจ่ายให้กับทายาทของอสมที่เสียชีวิตต่อไปนะครับดังนั้นจึงแจ้งทุกทุกท่านทราบนะครับว่า รอบรับรองเดือนธันวาคมหกห้าทายาทได้รับเงินแล้วนะครับครั้งที่หนึ่งเมื่อวันที่สิบเก้าธันวาคมหกห้าจำนวนเงิน ห้าแสนแปดพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด บาทครับยังคงค้าง สองหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด บาทสี่สิบ สตางค์นะครับรอภายใน เก้าสิบ วันนี้นะครับก็จะได้รับจนครบนะครับก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันไปด้วยนะครับพี่น้องครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube หมอชาติอยากเล่านะครับทุกเรื่องราวดีๆมีมาฝากพี่น้องอสสอสมอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ